ถึงปั๊มก๊าซแก่งคอยแล้ว ไปสุดท้ายแล้วเช็คยางก่อน เติมก๊าซอยู่ เช็คยางกัน เดี๋ยวเขาไปใส่ปูนแล้วมึงดูแล่นมาเป็นร้อยกว่ากิโล ปฏิเขาไปใส่ปูนหอดที่หอดลงปูนแล้วแม่จะได้ฝนตกวันนี้แม่ โอ้ยอันฝนตกนี่ยานี่ลีเด้ การใส่ปูนนี่ครับเจอฝนนี่โอ้ย เพื่อนเปียก มันใส่บ่ได้เด้เขาบ่ใส่ให้เด้ เอาปูนห้วยอีก ผ้าใบอีกวันนี้ หมุนเที่ยวว่าหันเนี่ยจนได้ เทน้ำออกจากผ้าใบดึงเอาสันว่ากันผู้เดียวตายเลย นี่เลยเทสองคนกับลูกพี่ พอไปนักๆเจอฝนวันนี้เจอน้ำวันนี้แข็งเกเรวัน มันแดดไหมจะพูดแหมไปบ่ได้นั่นไว้เนาะบ่ได้ดึงมาไว้แล้วบ่ได้คุ้มมากอะ นี่ล่ะมาหอดแกงค่อยเนี่ยถาดเนี่ยเสริมกาดอยู่นี่ ว่าจะเผามาใส่เลยว่ารถบ่มีดอกพี่เผามาใส่แล้วก็เผา เป็นเมียเลยนะไปลงมืออื่นมืออื่นเดี๋ยวเขาจะได้ใส่ใหม่กลับขึ้นมาอีก ช่วงบ่มีรถช่วงรถหยุดนี่แต่ปั๊มการนี่ก็บ่มีรถเลยนี่ ปั๊มการยังบ่มีรถเลย เติมอยู่ผู้เดียว เขามาอีกแล้วสองสามคันนะ เออ มาหัดอยู่ผู้เดียว เออฝนเพื่อนเอ้ยเทวดาคือแจ้งใช่เนาะ รอกันตัวมาแต่ไกลๆก็ให้ในเด้ อันนี้เนี่ยเนี่ยทีเดียวเขาในโรงงานเนี่ยฝนตกไง เสาเลยงานนี่เสาเสาเสา <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อกันอยู่โรงปูน <laughs> พ่อกันอยู่โรงปูนมาตั้งเมื่อวานนี่แหละตั้งเมื่อคืนนี่แหละมาหอดสามทุ่มมันน่ะ สามทุ่มกว่าบอกเออประมาณนี่แหละที ท้าย เมื่อคืนนี่แหละ คุ้มผาท้ายคุ้มผาอันมาหอดฝนตกขึ้นมามาคุ้มผาคุ้มผาเสร็จแล้วฝนสุดเลยแม่ขีดผาอะไรนี้เลย <laughs> คุ้มผาฝนเป่าแม่อย่าเพื่อนมันเปียก อย่างผ้าใบมันเปียกอย่างพื้นมันเปียกมันเฮ็ดยากเขาบ่ขึ้นให้นะก็เลยพุ่มไว้พุ่มไว้แล้วหนีเลยแม่ ฝนแม่ ถ้าบ่ขึ้นหัวก็ได้ หัวก็ได้ หัวก็ได้ปูนแม่ คือว่าบาย มื้อนี้วันที่มื้อนี้วันจันทร์วันที่สอง มาท่อนเลยเห็นปูนเอ้ยมันเฝ้ามาอย่างดับดี <laughs> เพิ่นว่ามันสิได้ขึ้นเร็วๆบ่มีมันมันเป็นวันหยุดรถบ่มีว่าซั่น แต่ตั้งนี่เป็นวันแรงงานเนาะคนงานก็มาน้อยเดียวบาดนี้ ขึ้นด้วยปูน เบอร์นั่นเราไปขึ้นเบอร์นี่ล่างนี่ปิดไว้บัดนี้เจอเจ้าของว่าฮอดร้านที่เขาปิดบัดนี้ ยามมื้อเช้าไปแล้วเขาจะเปิดเขาจะเอื้อนรถเข้าไปบัดไปออดีบัดนี้โอ้ ว่าเขาบ่ได้นะวันหยุดเนาะ <laughs> หยุดบ่เจ้าอยากมาเองเด้สิว่าตัว เอาไว้จะขึ้นรถลงเหลือนะ หวังดันลงมาซะซั่นนี่ รถไปบ่ได้ละมั้งคั่น <laughs> รอก็รอละ อาจจะเลขกลายสิลงมื้ออื่น อาบน้ำเด้อละพากันอาบน้ำอาบท่าแล้วน่าสิไปหาหยังกินยังสิออกรถไป มื้อนี้แล่นได้เบิดมื้อ แล่นได้เบิดมื้อมื้อนี้เบิ่งอากาศรถ <laughs> อากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อสิตกคือฝนสิตกนี่ว่าเช้านี่ แต่เมื่อคืนนี่แหละ อันนี้เฮาอยู่กลางดง อ่า ไว้น้ำบอกกัน เอาอยู่กลางดงเอาขึ้นเขาวินพอดี รถหลายไทยเบิ่งรถ <laughs> ก็เลย อ้าวเสียกกับรถเขาเสียก อ่าเบิ่งหมอนงหมอหน้าเพิ่นเขายงเขายางกันขึ้นเขาวินเดี๋ยวนี้ละ เนี่ยหม้อ สุดพอดี ข้านก็ใต้ไฟกันมารถบรรทุก นี่เราขายปลาขายต้นไม้ คือพอดีไม่ร้านค้า ตู้แซ่ ซื้อคาราบาวจากสองขวดกัน <laughs> โอ้ ทางขึ้นบ้าน เบิ่งฝนก็สิตกก็ฝนได้เนี่ย เช็ครถกันมาหาฝนตกเงา ก็สิบ่ได้จอดอีกนะถ้าฝนตกบ่อยากลงมาดิ ย่างอย่างเดียวกัน นี่รถคันนี้เป็นยังบ่เนี่ยขั้นหนึ่งพิเศษได้ขึ้นมา มาเสียงเคียงอะล่ะ เขาบ่ไหวไปบ่บ่ ผ่านมาแต่แต่เขาแซงมากลางเขา เสียงเคียงได้เนี่ยเนาะ ไปว่าหอดบายว่าลูกพี่ <laughs> ไปไปข้านไป <laughs> ว่าคือสิโตกับฝนนะ เดี๋ยวบอกแล้วห้องหาเพิ่งมาไปจักที่กัน อันนี้ที่เขาเฮ็ดนั่น ตอนแลนมาเสียมาให้ตึงวันใด ไอ้หูมันเขินนี่มันออกมา ผ้าใบมันเขินกับหูหูเขานี่ ฝนตกมาน้ำเขาได้เปียกได้ปูน นี่สาเหตุขนาดเปียกมันน่ะกันแบบนี้ล่ะ นี่ ทางท้ายเขาก็ต้องดึงมามันปิดหูเงินลงมามันจะเข้าในพื้น เสียเงินโดยใช้เหตุแล้ว มึงตัวลูกกัน ลูกก็บ่เขินดอก นี่ต่อไป ใต้จะเดินมาถึงมันบ่บิดเท่ากับได้ผ่านี่มันโปกไว้ โอเค โอเคมิด มาแล้วฝนมาแล้วเหมือนมาแล้ว ไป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 เนี่ย ได้ได้แล้ว แปลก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 เยอะขนาด ขึ้นผ้าขึ้นฝน ต้นฝนอ่ะ มีนอนแล้ว อากาศดีห่มผ้าห้อง นอนแล้ว อากาศหนานอนมาแต่ กันแดดมันยังนั่ง สามโลกแล้วเนี่ย ถึงปากช่องแล้วครับเพื่อนๆ ปั๊มก๊าซที่เขาเคยเติมประจำเลยละ เบิ่งเบิ่งเบิ่งท้องฟ้า แล้วบัดนี้เบิ่งมองจอดรถ <laughs> บริเวณปั๊ม <laughs> แผ่นเอือดเตือดมันเป็นหลายอยู่ขาล่องพุ่นน่ะขาลงกรุงเทพพุ่นนี่รถลงหลาย เล่นสบายเป็นยังพุ่นนี่ขาขึ้นแล้วไม่รถ <laughs> สบายสบาย อยู่ดีไม่แห้งหอดเดียวบ้านที่บุญอยู่อย่าเป็นหยังเด้อ มีปัญหาเรื่องเบรกกันละเพิ่นน่ะ ขอคว้างไป โอ้เม่บุญแจ จะไปเยืมบุญแจก็เจ้าขันอยู่ มันออกไหมมันเบรกออกไหมขาดออกละเขาแต่ว่าลูกเบรกออกนี่ นี่มองพลาสติกขาวๆเนี่ย เบื่อออกอยู่ว่าเศร้าหน่อยเนี่ย <laughs> เช็คอีกกัน ข้อดอกสายตาข้อเอายางก็ได้ ปากช่อง หนาวเด้อหนาวดาวหนาวเด้อเพื่อนหนาวหนาวมื้อนี้ อยู่ทางพี่หนาวเด้อสระบุรีปากช่อง ตัวนี้ลูกพี่นอนห่มผ้าแล้ว หนาวหลายไปทัน ความกล้าก็บ้างขนาดเลยมื้อนี้ นี่ เขาสิได้เห็นฝนบ่เนี่ยแล่นพาฝนบ้านรู้เรื่องเลยยังเห็นบ่ได้พาฝนก็บ่เห็นนี่ แดงแดงนี่นี่ นี่ ให้สัญญาณเราด้วยนี่เด้อต้องได้เฮ็ดเด้อตัวนี้ยิ่งยิ่งน็อตได้นี่ ปล่อยไว้บ่ได้เด้นี่ นี่นี่นี่บ่เกินสองเที่ยวสามเที่ยวได้นี่ น็อตควนควนควนน็อตกระเจียวเสียขาดกิ้วกิ้วขาดไปเลยนี่ เราก็เห็น มันก็เห็นมือบ้านตอนแรก แล่นพาฝนไป นี่ พอพลาดได้เนี่ยว่าตามขาดที่ได้เนี่ย ล่อไปเล่นออกนาวะเหลือจังหน่อยนี่ <laughs> ไปจอดยิ่งอยู่ ไม่เติมหลายบันไดมือนี่ เราเช็คแล้ว สี่ร้อย ประมาณห้าร้อยแล้ววะ สภาพรถขาล่องเด้อ <laughs> เพื่อนเพื่อนมึงเอา
มากันครับ
ขาล่องรถขาล่องรถขาลงเทพ ห้องไผ่ ห้องไผ่ ว่าจะขึ้นห้องไผ่น่ะ เอ้ย
หยุดชดเชยวันแรงงาน อย่างยาว อ่า
มาสีเขียวมันบ่ อันนี้ฮอด บัวไล่แล้วเพื่อน เติมก๊าซอยู่บัวไล่ เติมก๊าซอยู่บัวไล่เติมแล้วครับพูดละน้ำห้องมาเด็ ง่วงกับจะนอนน้ำห้องบ่ง่วงกับสิลาวเลย อุดร แต่ว่าไปเสด็จลงมาวัวอุดร <laughs> โทรมาบอกกับทุกไปก่อนก่อนโทรมาบอกว่ารถหลายบ่มีหมองที่จอดพะนะเอามาบางสั้นอยู่สองมือ มือนี้ครับเมื่อวาน วันที่ คือหยุดวันใด วันใดนั่นแหม่วันแรงงานนะมันอาทิตย์แล้ววันจันทร์นี่ล่ะ หยุดอ่ะนี่วันจันทร์อันนี้วันที่สองนะมื้อนี้ หยุดสองมือรถไม่บอกจอดเลยเดินกว้างเฮ้ยยังไงล่ะ จอดที่มาได้ประสันจอดได้ผมออกจอดจอดทั้งนอกได้นี่เขาว่าเอา <laughs> เอาไปจอดทั้งนอกเลยไปลงคิวไว้พะนะ ให้ไปลงคิวไว้ ไว้ลงกับนอนบ้านแล้วบ้านนี้ว่ากันบ่ได้แล้วบาท พอดีจะไปถามเมืองวัคซีนใน นั่นพร้อม ที่ได้ไป นี่นี่ผู้ส่งเสียงนี่มาจำได้ก็ส่งเสียงเนี่ย ผ่าน ห่างเอสอาร์เอสอาร์เจ็ด ถ้าพูดนะรถตู้ก็จะเอามาท่องเที่ยว รถล่องคือกันนั่นละล่องเทียบคือกันนั่นละเอาใจคนมา เจ้าเขามาพักมาเติมก๊าซมาหยังก็จะเอามาพัก ผู้โดยสารเขา ของน้ำ เปิดเพลงเพิ่มเยอะเลย นั่นอากาศหนาวได้มื้อนี้อากาศหนาวแล้วหรอถ้าพูดเติมก๊าซก็ยังห่มห่มนะดู <laughs> อากาศบ่ห่มบ่ได้เลย <laughs> อยากจะมากันไหมอีกนะ ง่วงแล้วเพื่อนๆ หาหมูบอกกัน <laughs> หาหมูบอกกัน เนี่ย หาหมูบอกแล้วหาแนวกระตุ้นกันด้วยเนี่ย ง่วงง่วงพวกปวดตาไหม มันนอนกันบ่ได้ เจ็ดทุ่มแล้วนะ ห้าทุ่มโอ้คือว่าคักแท้มื้อนี้ห้าทุ่มไหม <laughs> เงียบเลยล่ะ อากาศหนาวมื้อนี้ มันเลยนอนดีบ่ แล้วหาตัวซอยกัน กายสิได้อีกสามชั่วโมงฮอดอุดร ฮอดบ่ กายไปนอนอุดรทีเดียวนะว่าไปลงคิวไว้รถมันหลาย นะ อัดสมุนไพรเข้าไปกัน เครื่องใบใหญ่ๆเนี่ย <laughs> อืมเอาอีกเมื่อ แล้วก็ตบไปด้วยเนี่ย แล้วก็เปล่าเห็นเคย โอ้ ว่างไหม เดี๋ยวนี้เขาอยู่ทางทางเลี่ยงขอนแก่น ทุกเท่านนี่มันกว้างแน่ อ่าถ้าได้ก็จอดเอาจอด จอดย้ำจอดล่างหน้าล่างตาก็ <laughs> แล้วก็ไปเติมการน้ำพองอีก พอน้ำพองแล้วคือยาวเลยยาวเดียวเลย มันสิได้อีดอก <laughs> ก็ไปเพื่อนไปดีละ ยังว่างนั่นก่อนกันเด้อ <laughs> ไปเพื่อนไปต่อ ตอนนี้เฮาฮอดตอนนี้เฮาฮอด อุดรแล้ว ฮอดข้างอุดรแล้วเบิ่งสภาพ รถเต็มเลยวันนี้เฮาได้คันที่สิบ บายบายพุ่นล่ะสิได้ลง นะ เมื่อคืนแถวนี้แถวเฮายืนเนี่ยเต็มบ่ได้เนี่ยนี่ทยอยออก รถปูนเรื่องนั้นนี่ บายบายพุ่นล่ะเฮาจังสิได้ลง เปิดงานมันแหลกเนาะเอาหยุดสองมือ นี่แหละอันนะอันเอาตัวมาจากขอนแก่นเลยสี่แยกนั่นมา ไหใหญ่นั่นสี่แยกไหใหญ่เขาเอิ้น ตรงกับว่า ประมาณสามร้อยเมตร สองร้อยเมตรเนี่ยจะเป็นยูเทิร์นแรก ได้ถอยเขามาลงแล้ว เพื่อนๆแต่มัน บ่ได้ลงมันติดเที่ยง <laughs> คนงานพักกินเขาวกันลูกพี่ว่า บ่ายโมงจังว่ากันพุ่นห้องพระเจ้าลงไว้ รถหลายพุ่นนี่ลงไปน้ำย่อเขาไปน้ำพูข้างในเต็มโกดังอยู่พุ่น พุ่นน่ะ นี่คันของเฮา เที่ยงที่ดีบ่ติ่งจักแอะ ผ่านผ่านผ่าน บ่เป็นหยัง เดี๋ยวบ่ายโมงมันจังสิมาลงให้เขาจะได้ไปใส่ไม้อยู่อำเภอเพ็ญ ใส่ไม้อยู่อำเภอเพ็ญ ไปลงมาเก่าพุ่นละ ฮาเบอร์พุ่นละศรีราชาฮาเบอร์ว่าหันถอยว่าเลาะอีกแล้วอีพออีแม่ว่าเลาะอีกแล้วบุญโยเฮ็ดเสียน เขาก็ ฟังว่าสันฟ้าวว่าสัน ตื่นเต้นว่าสัน รถมันหลายเนาะ ถ้าเขาถ้าเขาให้บ่พร้อมบ่แซงกันมาหลายคันเอาเด้ผู้บ่มาท่านรถ เจ้าของอุตสาห์มาท่านแล้ว เปิดเครื่องแล้วพับบ่ได้ถอยบ่ได้บัดนี้โอ้ยถอยออกจากซ่องได้อยู่บ่ได้พับแต่ว่าบัดถอยเข้ามาอีก <laughs> ต้องได้ล็อก แต่มันบ่ตรง นี่แล้วมันก็ได้ต่อใส่นี่แหล้วไฟรีคือเอานี่แหล้ว เฮ็ดสิเฮ็ดบ่ได้ก็ มันบ่พอสิได้เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้มันก็เซามันบ่เป็นนะบัดเฮาสิเอาอีกเป็นอีกจังซี่นะร้อนเป็นนะโดนๆไปที่หนึ่งสินะ นี่ไปเปิดไฟรีต่อนี่ต่อใส่ไฟถ่ายตัวแม่โยงไปหาตัวลูก โยงไปใส่หั่น โยงไปใส่ตัว เดี๋ยวนั่น นี่ ใจนี่ โยงตัวนี้เขามาหาอันนี้เซอร์ตัวลูกมันนี่ตัวยิ่ง โอ้ ใครอยู่มันได้ เดี๋ยวยังอ่ะดีมากเพื่อนเนาะ เข้าไปกัน ตัดกงตัดกาด ต้องเสร็จแล้วก็ไปตัดกาด ตัวแม่ลูกเสร็จแล้วแล้วตัวลูก แล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวอีกอยู่หาตั้งหาเลด แล้วก็เสร็จแล้ว สบายอยู่นี่ลงสอยู่นี่สบายไม่ต้องถอยรถเจ้าของยาก เข็นย่อเข็นย่อรถ <laughs> เฮ็ดได้คนขาดคนรถขาดอะไร <laughs> ต้องสบายเลยย่อลงย่อลงเลยแป๊บเดียวแม่ ชั่วโมงหนึ่งลงได้สองขั้นหมดละ โยพุ่นน่ะสองชั่วโมงลงได้ขั้นเดียว เนี่ย ลงมาแล้วรถโฟลีเพิ่นกันย่อไปเก็บรถไปเนี่ย มันอยู่ผู้ใดก็อยากมันอยู่หลายผู้ใดก็อยากเป็นมาอยู่นี่มันลงง่ายนะ ข้างอุดร ครับครับ เดี๋ยวเขาต่อลูกกัน แล้วย่างไปเอาตัว ลงเสร็จแล้ว เอาบินกัน ลงมึงหนึ่ง เอาบินจุ่มมึงหนึ่ง พ้นออฟฟิศเขา ลูกพี่เขาพันมาดอกหาลูกพี่อยู่ แล้วไปตัดกาดอีก พี่ไปซักเสื้อผ้า <laughs> จังสิมาออกไปตัดกาดแต่สิออกไปใส่ไม้ใส่น้ำกันละไปซอยกันทุ่มผ้า เราก็จังสิลวงเลยจะบ่ได้แวะบ้านอีกนะ แล้วเขาไปเอาบินก็ นี่แหละหมองย่างเขาไปเอาบินนี่แหละ อันนี้เขาอยู่ปั๊มก๊าซละเด้อนักเติมก๊าซอยู่ เปิดเป้าแล้วจะไปขึ้นไม้ อยู่บ้าน อำเภอเพ็ญ ที่บอกไว้นั่นละ อัดก๊าซให้เต็มก่อน ก๊าซให้เต็มแล้วก็ขึ้นไม้ขึ้นไม้แล้วก็ล่วงกันเติมน้ำพองเลย จบแล้ว ทิป ใส่เหล็กเออใส่ปูนขึ้นมาจบแล้วเด้อ บัดนี้ ไปใส่ไม้ แล้วคันมีหยัง สิดีเซ็ตคลิปลงไปอีก แต่มันคอนเทนต์เก่าอยู่กะ สิหาคอนเทนต์ใหม่ๆให้ เพื่อนๆเบิ่งเด้อ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ให้กำลังแรงใจ ลูกน้องกับลูกพี่มาตลอดเด้อ ซึ่งคอมเมนต์ซึ่งมาคอมเมนต์ที่ติดตามเขามาแวะมาเบิ่งช่องน้อยๆของเฮานี่ ถือว่าเป็นพระคุณอย่าง สุดซึ้งเด้อ <laughs> ลูกน้องกับลูกพี่ขอบคุณหลายๆครับ เออแล้วก็ฝากความเพื่อนฮอดฮอดเพื่อนๆเฮาอยู่ทางเมืองนอกนำเด้อ เออเพิ่นคอมเมนต์มาเล่นนำ กดเบิ่งกดติดตามเฮามาตลอด ไปทำมาทางไกลก็ให้ร่ำๆรวยๆเด้อครับเด้อ สำหรับผู้ไปทางนอกก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจังหวะกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย